สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จี ติง ที วี นะครับผมวันนี้นะครับพี่หมีอยู่ในเกม Sons of Forest นะครับพี่หมีกำลังจะไปประจนภัยนะในการประจนภัยครั้งใหม่ของพี่หมีในรอบนี้นะครับพี่หมีจะไปสำรวจที่มันเป็นจุด mark ต่างๆก็จะมีจุดสีเขียวนะเป็นวงกลมแล้วก็จุดสีม่วงนะครับว่าไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะแต่ว่ารู้สึกว่าจุดสีม่วงตรงนี้เนี่ยฮะไออันนี้นะพี่หมีไปมาแล้วนะเดินผ่านนะฮะไม่ตั้งใจไปครับเดินผ่านก็ไปได้ไฟฉายมานะฮะช่วยชีวิตเราได้เยอะเลยนะครับทำให้เรามองเห็นตอนนี้พี่หมีกำลังจะไปจุดสีเขียวตรงนู้นก่อนเลยนะฮะไอ้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะต้องเดินย้อนดิเดี๋ยวพี่หมีไปจุดนู้นก่อนดีกว่านะฮะนี่เลยข้างบนสุดเลย ไปดูว่ามันมีอะไรให้พี่หมีบ้างนะฮะมันจะต้องมีอะไรที่สำคัญนะไม่งั้นมันจะ mark จุดไว้ทำไมใช่ไหมฮะ
A few moments later.
อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่หมี เดินมาถึง จุด mark สีเขียวจุดแรกแล้วนะฮะหลังจากที่เดินมาไกลพอสมควรนะเจอเหมือนเป็นค่ายคนป่านะฮะเป็นแคมป์ของคนป่ามีคนป่าเยอะมากเลยอะ ซึ่ง ทำไงดีวเนี่ย จะเข้าไปยังไงนะว่าคนป่ามันจะกินตับเรานะฮะ พี่หมียังหาวิธีเข้าไปไม่ได้เลย เอาหน้ากากแดงปิดแล้วมันก็มันเห็นพี่หมีก่อนนะฮะพี่หมีก็เลยปิดหน้ากากไม่ทันนะเหมือนตัวเล็กๆของคนป่านะฮะเจ้าพวกลูกสมุนของคนป่าเนี่ยมันเห็นพี่หมีแล้วนะแต่ว่าไอ้พวกนี้มันเห็นหรือยังไม่รู้นะพี่หมีลองเดินเข้าไปก่อนอ๋อไอ้พวกนี้ยังไม่เห็นพี่หมีนะฮะเออแต่ว่าตัวนี้มันเห็นแล้วดิพี่หมีงานเข้าไหมเนี่ย อุ้ยเหมือนมันจะรู้ตัวแล้วนะฮะพี่หมีงานเข้าแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่อยากสู้กับคนป่า เออไม่อยากฆ่ามันนะฮะเพราะถ้าเกิดเราฆ่าคนป่าเนี่ยเกมมันจะยากขึ้นนะครับ คนป่ามันจะบุกเราเยอะ แต่มันก็ต้องยิงอะนะ เออ นี่โอ้ยอุ้ย อืม โอ้โหไอตัวนี้อึดไอตัวนี้อึดโอ้ยตาย ขึ้นต้นไม้ทำไม <laughs> ล่วงเลย ตายไหม เอาว่ายังไง ยิงนะ ไปเออวิ่งไปวิ่งไปวิ่งหนีไปเลย ไอตัวนี้มันไม่หนีนะฮะเหมือนมันจะเป็น ไม่แน่ใจว่าหัวหน้าเผ่าหรือว่า อะไรนะฮะ แต่ว่ามันไม่เคยหนีเลยนะครับ ถึงจะยิงมันก็เหอะมันก็ไม่หนีนะ ไม่เป็นไรครับ เรา โอเคเราเคลียร์แล้ว นี่ นี่ดูก่อนมีอะไรให้เก็บบ้าง อ่าเก้าอี้เนื้อ ไอ้พวกคนป่านี่วิปริตจริงๆเลยนะครับเอา เอาเนื้อคนเอาศพคนมาทำเป็นเก้าอี้นั่งนะบ้าบอ น่าจะเป็นซี่โครงหมูเลยนะฮะเราคิดดีไปก่อนนะครับกล่องพวกนี้นี่มันจะ drop ของดีๆหน่อยไม่ได้ยังไงอุ้ยมาแล้ว ต้องยิง เอ้ย เอ้ยนี่ ไง อย่ามายุ่ง เออ โดนไปหนึ่งนัดดิ้นเลยเป็นไงล่ะ อ่า จุดเขียวอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ย เออ มา เออ ต้องยิงว่ะ ไม่อยากยิงพวกนายนะ เอาจริง แต่ว่า พวกนายเก่าเหลือเกินอ่ะ เลยเราต้องยิงนะฮะ อ่า โอเค ล้างบางไปแล้ว นี่ มีอะไรให้พี่หมีเนี่ย จุดสีเขียว โอ้มันเลยจุดสีเขียวมาแล้วนี่ว่ะ เออ มันเยอะจัง จุดสีเขียวมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เหรอ โลงศพเหรอ เดี๋ยวดูก่อน เคาะดู เออ ไม่ใช่ครับ ตัง เอาตังมาทำไมเนี่ย เออ เฮ้ย มาอีกแล้ว จับ นี่แน่ นี่แน่ ไป ตายซะ เออ แทง แทง เอาเปล่า สู้เปล่า ไปเลย หนีไปเลย ดีนะ พี่หมีเป็นคนใจดีนะ อะไรที่เราละเว้นได้เราก็ละเว้นนะ <laughs> เขียวๆอยู่ตรงนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ๋อ มันให้ขุด เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หมีขุดก่อน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ขุดก่อน ตรงนี้ใช่ไหม โชะ ปรับ ทิ้ง เออ เออ แหม อะไรวะ โลงศพเหรอ เฮ้ย เหมือนเป็นประตูนะฮะ คุณผู้ชมครับ เหมือนเป็นประตูเข้านะ เดี๋ยวพี่หมีดูก่อนเด้อ ประตูเข้าไปไหนเนี่ย เออ เห็นประตูแล้วเนี่ย เออ เปิดเข้าได้แล้ว อาจจะเป็นบังเกอร์นะครับ Maintenance B นะฮะ มันเขียนว่า Maintenance B อาจจะเป็นบังเกอร์เก็บอาวุธ คลังอาวุธสงครามเปล่าวะ เจ๋วเลยนะงานนี้ พี่หมีจะไปถล่มนะฮะ มีอะไรให้เก็บเปล่า มันเงียบๆผิดปกตินะฮะ พี่หมีต้องระวังตัวไว้ก่อน เดี๋ยวขอชักชักปืนก่อน ปืนนี่อุ่นใจที่สุดแล้วนะฮะ จะมีอะไรมาจ้าเอ๋เปล่า โอ้โห safe house ห้องสุดหรู ที่พี่หมีคู่ควร นี่หมึก โอ้ หมึกเราเต็มแล้ว ไม่มีอะไรฮะ เดี๋ยวไปดูนู้นต่อ อ่า มันมีเนื้อ มีอาหาร โอ้ มีตู้เย็น ตู้เย็นโดนเปิด ไม่มีอะไร เดี๋ยวเกมนี้ต้องสำรวจให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพลาดของดีไปนะ อ่า อู้ ที่เก็บเสียง ว้าว ไหน ใส่ที่ โอ้โหเท่ แจ่มแมวเลย อ่า อันนี้มีเป็นเครื่องปรินเตอร์ด้วยนะครับ อ่า Tech Base โอ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรแวบๆตรงนี้ โอ้มีห้องด้วยอุ้ยข้างในมีอะไรอ่ะ เข้าไปดูก่อน ไม่มีอะไรนะ มียา ยาเต็มแล้ว อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยว้าว ธนู โอ้ ไหนดูหน่อย เดี๋ยวเอาใส่กระเป๋าเลยนะฮะ ปั๊บนี่ โอ้แจม ว้าว ธนู อ่า น่าจะเป็น compound bow นะครับ ธนู compound นะ ธนูเสริมกำลังนะฮะ โอ้โห พี่หมีอยากได้มานานแล้ว แจ่มเลย เฮ้ย ที่นี่มันทำลูกธนูได้นี่หว่า เดี๋ยวพี่หมีปริ้นลูกธนูแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้มีแต่ลูกธนูแบบนี้ มีอยู่สิบหกอัน เดี๋ยวพี่หมีปริ้นเพิ่ม อ่า อันนี้ เลยปริ้นเยอะๆเลยธนู โอเค ตอนนี้ลูกธนูเต็มแล้ว มัน ได้ กี่ลูกวะ มันเก็บได้กี่ลูกอะธนูอะ เนี่ยอ๋อ ได้ยี่สิบลูกนะฮะ เป็น สาม ดี printed arrow นะครับผม ว้าว แจม ไม่มีชอบ อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง มีออกเลยดีกว่า เดี๋ยวไปจุดต่อไปนะฮะ ขึ้นมาจะจ้าเอตัวอะไรไหม ไม่ อุ๊ยอุ๊ยมีตัวไหนลองของก่อนเลย มา มาดิ เฮ้ยชุบ โอ้โห ไม่โดน เอ้ย ยิงไงกูเนี่ย เออ ไม่โดนสักนัดหนึ่ง บ้าบอ ยังดีที่มันเก็บได้นะฮะ อุ้ย มีกระเป๋าด้วย โอ้โห ไอ้นี่มีกระเป๋า อ่า สำหรับจุดเก็บธนูนะฮะ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ใกล้ๆกับจุดฮอตกบ้านเรานะครับ อยู่ด้านบนของเกาะนะ เป็นจุดเขียวนี่นะครับ แล้วก็จะมีถ้ำสองถ้ำทางขวานะครับ ธนูเสริมกำลัง แต่ว่าเราจะต้องมี พลั่วขุดดินก่อนนะครับ ถึงจะมาเก็บได้ โอ้ย นี่มาหลอย นี่ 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 เอ้ย กลัวเปล่าฮะ กลัวเปล่า ยิงนะ ทีหลังอย่ามาซ่ากับพี่หมีนะฮะ อ่า หัวเราะเว้ย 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 หัวเราะอะไร เอาของเปล่า เราอยากให้ เอาข้าวอะ เอาของกินป่ะ ไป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  เออ อย่ามาเปรี้ยว ไปต่อ จุดเขียวจุดต่อไป ทางโน้น โอ้โห เดินไกล
A few moments later.
โอเค พี่หมีเดินมาถึง จุดสีเขียวที่สองแล้วนะครับ อ่า เหมือนจะเป็นถ้ำนะ ไม่รู้ว่าถ้ำอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่หมี ลงไปลุยกันเลยแล้วกัน สายลุยอยู่แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ สายบวกมืดอย่างนี้ต้องไฟฉาย แชบโอ้ เป็นห้องอีกแล้ว มีอะไรให้เก็บ มีของให้เก็บอีกแล้ว อ๋อ ตรงนี้พี่หมีมาแล้วนี่หว่า ตรงนี้ที่พี่หมีมาทำหน้ากากนะฮะ จุดแรกเลยเย้ เราเคยมาทำแล้ว ป่ะ เคยมาแล้วงั้นเราไปดีกว่านะครับ ย้ายที่ย้ายที่ไปที่ใหม่ ที่ต่อไปก็คือ สีเขียวนั้นพี่หมีไปมาแล้ว เขียวริมน้ำตก เคยไปยังวะอ่า ต่อไปสีเขียว น้ำตกนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับลำธารลุย
A few moments later.
โอ้ ระหว่างทางที่จะไปจุดสีเขียวตรงนู้นนะครับพี่หมีเจอค่ายเล็กๆนะ มีแต่ศพ ได้ขวานมาหนึ่งอัน โอ้แจ่ม ชอบเลย ตัดไม้ง่ายขึ้นเยอะทีนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเอาแผงวงจรก่อน เออ ทุบทิ้งเลยลำคาญคานเสียงเพลงนะฮะ ทุบแม่งเลย เออ โอ้ ได้ของเยอะ โอ้โห ที่นี่ของเยอะจังเลยอ่ะ โอ้ มีอาหารด้วย อันนี้อ่ะ นี่กันนึง เออ แผงวงจรเอาไปทำระเบิดกับชุดเกราะ Tek Armor ได้นะครับ เย้ ไป ไป อุ้ย อุ้ย มันซุ่มเราอยู่อะเมื่อกี้น่ะ ซุ่มไว้ มันซุ่มเว้ย นี่ นี่ เอาเด้ ย่า ย่า ไป ฆ่าเลย ไม่อยากจะทำร้ายแกนะ โอ้ว้าว ตรงนี้สวยจังเลย โอ้ อุ้ยอุ้ยโอ้ตะโกนทีเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะ จะตะโกนทำบ้าอะไร มา มาถึงแล้วจุดสีเขียวอันที่สอง มีรถกอล์ฟด้วย มีของให้เก็บเปล่า ไปดูรถกอล์ฟคันนู้นก่อน ในเนี่ย หมึกปรินเตอร์ วอตอย่าบอกได้มาเก็บหมึกปรินเตอร์แค่เนี้ยนะ เขียวอยู่ตรงนี้ อุ้ยจัตตา นั่นไง ขุดอีกแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น มีได้ขุด ไม่ได้ขุด เออ เอาไป เออ จะมีอะไรอยู่ข้างใน อุ้ยอุ้ยเห็นทางเข้าแล้ว เห็นทางเข้าแล้ว เออ ได้แล้ว เราลงไปลุยกันเลย อ่า อันนี้เป็น maintenance A นะฮะ เมื่อกี้เราไป อันนั้นมันเป็น B อันนี้เป็น A อันนี้ท่าทางจะไม่ดีเลยนะฮะ ลงมาถึงก็เจอศพคนเลยเงี้ย มีหุ่นยนต์ทำความสะอาดด้วย มีเสียงเพลงแบบนี้ก็อุ่นใจนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยผีเด็ก ผีเด็ก ผีเด็ก เออ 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 ใส่เก็บเสียงแล้วพี่หมีว่าพี่หมียิงไม่มันเลยอ่ะ หมีถอดเก็บเสียงดีกว่า ใส่แค่อันนี้พอ นะครับ เออ เออ มันต้องอย่างนี้ ไม่ตายว่ะ อือ อือ อุ๊ย ยังไม่ตาย มีอีก โอ้โห ดีนะเห็นเงา อุ้ย ตกใจหมดเลย อุ้ย โอ้โห ขวาน อุ้ย จับแมว ขวานอันใหญ่ อันนี้เป็นเหมือนขวานดับเพลิงนะฮะ ว้าวชะถือปืนอุ่นใจกว่านะฮะ ลงมาในนี้ เสียงเพลงที่ไหนวะ อ๋อ อะไรเนี่ย อัลบั้ม cover โอ้ มีคนเปิดเพลงแสดงว่ามันต้องอยู่ในนี้ดีคนน่ะ อุ้ย เจอเบาะแสอีกแล้วอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย อาหาร อุ้ย โอ้โห ได้ laser sight นะฮะ ไม่เอา อุ้ย ทางขวาอะไรน่ะ อุ้ย คีย์การ์ดว่ะเฮ้ย โอ้ คีย์การ์ด carpenter นะฮะ อ่า maintenance clearing เหรอ clearance เหรอ clearance ต้องตะแคงหูอ่านนะ แต่ว่าเราได้คีย์การ์ดมาหนึ่งอันใช้เปิดประตูอุ้ยหรือว่าจะเป็นประตูอันนั้นแน่เลยที่เราเปิดไม่ได้ในบังเกอร์ที่ลงไปนะฮะเดี๋ยวค่อยลงไป อีกทีนึงแล้วกันว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีเอ่อ หนังสือนะอุ้ยมีทักซิโด โอ้เลือดสาดว่ะ ไม่มีอะไรให้เก็บละเดี๋ยวพี่หมีลุยไปอีกจุดหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะว้าวออกมามืดพอดีเลยมืดแบบนี้มองไม่เห็น อันตรายนะก็ต้องไปต่อนะครับคุณผู้ชมเหมือนพี่หมีจะเจอน้องเวอร์จิเนียใกล้ๆนี้นะครับ นี่ไงเวอร์จิเนีย เวอร์จิเนีย ฮัลโหล เอาทักซิโดไปใส่ไหม อ่าเวอร์จิเนีย ใช้ปืนได้เหรอ อ่าถ้าให้ปืนเวอร์จิเนียไปแล้วพี่หมีจะใช้อะไรอะใช่ไหม สละให้แล้วกัน เราเป็นสุภาพบุรุษนะฮะเขาจะได้มีอาวุธไปป้องกันตัวนะเรื่องเปย์หญิงเนี่ย ขอให้บอกนะพี่หมีถนัดนะเรื่องเปย์นะพี่หมีสายเปย์อยู่แล้วนะเอาปืนไปเลยนะ อ่าเป็นไงน้ำใจมีน้ำใจนะแต่ว่า อ่ามาเวอร์จิเนียตามมาตามมาตามมาเอาปืนไปแล้วก็ตามมาคุ้มครองด้วยนะ ไม่ใช่ได้ปืนไปแล้ววิ่งหนีนะเว้ยไปลุยดีกว่า ไหนวะ นี่ไงโอ้ยมาถึงแล้วจุดสีเขียวอีกจุดหนึ่งมีรถกอล์ฟสองคันโอ้ ลงถ้ำอีกแล้วนะฮะ อ่า เราไปลุยในถ้ำกันก่อนดีกว่านะครับไปดูว่ามันมีอะไรเข้าถ้ำอีกแล้ว เข้าถ้ำทีไรพี่หมีไม่ค่อยสบายใจเลยอุ้ยตกใจอ๋ออันนี้พี่หมีเคยมาแล้วนะฮะมันจะมีประตูตรงนี้นะฮะต้องใช้คีย์การ์ดเปิดอ๋อพี่หมีได้คีย์การ์ดมาแล้วนี่หว่าเนี่ย มีคีย์การ์ดเดี๋ยวก่อนแถวนี้มันมีธนูให้เก็บจำได้ลูกธนู นี่ไง โอ้เยอะเลยจำแมว เออ แล้วก็คีย์การ์ดตรงนี้เปิดปั๊บ อุ้ยเปิดได้ด้วยว้าวโอ้เข้าไปสำรวจก่อนอ๋อ อ๋ออันนี้เป็นสถานที่ปลูกผักสวนครัวมันเลยไงวะเนี่ยอุ้ยมีผีเด็กด้วยปืนปืนอุ้ยเฮ้ยปืนให้ น้องเวอร์จิเนียคนสวยไปแล้วนี่หว่า ตายแล้วต้องธนูนะฮะปืนพี่หมีให้ สาวไปแล้วพี่หมีเปสาวไปแล้วนะ ไม่โดนว่ะ เออ เออ เฮ้ยไปไหน เออ เฮ้ยธนูก็แรงดีนะเดี๋ยวเก็บลูกธนูก่อนอันนี้มีอาหารกระป๋อง อุ้ยเจ้าโหอะไรเนี่ย ได้ของใหม่อีกแล้ว ของเล่นใหม่ ชอบ ว้าว crossbow โอ้โหแจ่มเลยนะฮะพี่หมีชอบใส่ลูกดิ ยิงยังไง โอ้ยเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย นี่แน่นี่ไปเลยไปเลยไปเลยลุยต่อโอ้ลูกธนูเพียบเลยสงสัย อ่าพี่คนนี้เขาจะ กินผักจนตายนะฮะอยู่ในนี้ไม่มีอะไรกินก็เลยกินผักแล้วก็ท้องอืดตายเลย อุ้ย อุ้ยตกใจ เออ reload อุ้ยอุ้ย crossbow แรงว่ะยิงไอตัวนี้ อุ้ย ยิงไอตัวนี้ปิวเลยนะฮะพี่หมีตั้งหลักก่อนเดี๋ยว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  มันวิ่งมาแล้ว อ้ยอย่าวิ่งมาดิ ว่าอุ้ยตายอู้ crossbow แรงใช้ได้เลยอ่าเดี๋ยวพี่หมีขอกิน พยาบาลก่อน อาหารก็หมด หิวทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ <laughs> ตอนนี้หิวทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ทั้ง energy ทั้งน้ำแล้วก็ อาหารด้วยเออกินเข้าไป เฮ้ยเสียงอะไรปะ เสียงอะไรข้างๆหู ไม่ค่อยมั่นใจเลยแถวนี้ ธนูอย่างเงี้ย ทำไมมีแต่คนโดนธนูยิงมาที่เนี่ยโอ้มีทางลงด้วยอุ้ยมีได้เก็บของก่อน ป๊าบป๊าบป๊าบโอเคของจำเป็นอยู่ นี่ฉันต้องว่ายน้ำเหรอเนี่ย จะให้ไปถึงไหนวะเนี่ย ยิ่งเข้ามายิ่งลึกมาเรื่อยๆนะครับ อู้มีประตูทางโน้น ต้องใช้คีย์การ์ดแน่นอนเลยแต่ว่า ไปทางนี้ก่อนไว้ มีทางให้ไปเรื่อยๆเลยนะครับและคนสอดรู้สอดเห็นอย่างเรานี่ก็ต้องไปนะ <laughs> เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้เป็นห้องเซิร์ฟเวอร์ห้องวงจรปิดนะครับ shotgun อ๋อได้รางปืน shotgun ด้วย แต่ว่าพี่หมียังไม่มี shotgun เลยอ่ะ อุ้ย วี พี คีย์การ์ด โอ้ยนี่มันหน้าเจเวอร์จิเนียนี่เวอร์จิเนียก็คือหนึ่งในพนักงานที่นี่เหรออ๋อนึกว่าโดนจับมาไม่ใช่นะครับอุ้ยนี่อะไรอ่ะ กล้องวงจรปิด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ๋อทุกคนเป็นคนนะฮะ วิโอ้โหแล้วก็กลายพันธุ์เหรออ๋อเจ้าพวกปีศาจในถ้ำนะครับมันเคยเป็นคนมาก่อนนะครับที่นี่เป็นเหมือนแต่ทำไมพวกเขาดูหรูหราจังเลยอ่ะมีทุกคนใส่สูทหมดเลยอ่ะเหมือนที่นี่จะเป็นเกาะขององค์กรลับอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เหมือนพวกเขาจะกลายพันธุ์กันเป็นตัวสัตว์ประหลาดที่ไปอยู่ในถ้ำนะครับพอกลายพันธุ์แล้วก็ วิ่งหนีลงถ้ำไปอะไรอะไรแบบนี้ป่ะ เข้าไปอยู่ในถ้ำกันนะครับกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ทุกคนกลายเป็นปีศาจหมดเลยป่ะเราไปต่อออกทางไหนวะพี่หมีลืมอ๋อทางนี้โอเคอันนี้ต้องใช้คีย์การ์ดเปิดแว็บ นี่ อุ๊ย โอ้โห ตรงนี้เหรอ มันคือตรงนี้เหรอ ในว่าในกล้องวงจรปิดเมื่อกี้เนี่ย ใช่เปล่า อุ๊ย ใครยืนอยู่ตรงนั้น ใช่คนป่ะ ยิงแม่งเลย เฮ้ย คนจริงด้วย คุณผู้ชม ตรงนั้นเป็นคนนะฮะ ยิงมัน เอ้า ยิงไม่ได้ป่ะ มันไม่เป็นไรอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่ มันตกไปไหนอ่ะ ลงน้ำไปแล้วนะครับ ไอ้บ้านี่ อ่า อุ๊ย โอ้โห มีชุดลายดอกไม้ เดรส โอ้ เอาชุดเดรสไปให้น้องเวจเนียใส่ดีกว่านะครับ นางน่าจะสวยน่าดูเลย เบคอนไปให้เก็บ อุ๊ย อุ้ย ตายยังวะ อุ๊ย โอ้โห มีไอ้ตัวนี้ด้วย โอ้โห ตายหมดเลย แล้วเราก็เก็บอาหารของปีศาจที่มันกินเหลือไว้มากินนะฮะ มีอะไรให้เก็บอีก โอ้ เบคอนใบเพียบเลย คนที่นี่มันชอบกินเบคอนใบกันหรือไงวะเนี่ย เฮ้ย เอ่อ เอเนจีสองกระป๋อง แล้วก็ไม่มีอะไรละ โอ้โห ที่นี่มันหรูหราหมาเห่าจริงเลยนะฮะ สงสัยเป็นสถานที่ของคนมีตังค์นะฮะ เป็นองค์กรลับอะไรสักอย่างแน่เลย อ่า แต่ว่า กลายเป็นปีศาจไปหมดแล้ว โอ้โห ดำน้ำอีกแล้ว พี่หมีชอบมากเลยนะครับ ดำน้ำ เราจะดำไปตรงไหน โอ้ย ได้ไงรู มีรูต้องมีทางไปนะครับ เดี๋ยวเรารูในรูนี้ก่อน มีอะไรไหม จะเอ๋ อย่ามีอะไรโผล่มานะเว้ย แวบ อ้าว ไฟฉายดับป่ะ ไฟฉายหมดเหรอ ไฟฉายหมดแล้วจะขึ้นยังไงอะเนี่ย ขึ้นไปเจอตอไหมเนี่ย ถ่านก็ไม่หมดนี่ เออ อุ้ยได้ไง โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้ว มาดิ อะไร อ่า แทง ปืนให้ขาวไปแล้ว ปืนยกให้สาวไปแล้ว ก็เลยต้องมาใช้หอกแทงอย่างนี้นะครับ <laughs> อุ้ยมาอีกตัวแล้ว พี่หมีว่าพี่หมีต้อง ธนูแล้ว อุ้ยมองไม่เห็นอีกธนู ถอยทับก่อนดีกว่า เยอะไปเปล่า ผีเด็กสองตัว เออ แทง แทง เออ แทงมัน แทงมัน นี่ เออ อืม ลุมเหรอ ลุมเหรอ มาเด้ มาเด้ เนี่ย เนี่ย ไอผีเด็กอยู่ไหน ยังไม่ตาย ตายยัง ตายแล้วล่ะ เออ แทงตูดแม่งเลย แทงตูดแม่งเลย นี่นะ เสียงแบบนี้อีกแล้ว ได้ยินเสียงแบบนี้ใจคอไม่ดีเลย รู้เลยว่าต้องเจออะไรนะฮะ ต้องเป็นอะไรที่ใหญ่มาก อย่าเจ้าพวกปีศาจ ฉันไม่กลัวแกหรอก ฮ่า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  มาเลยอยู่นะมา อ้าว ถึงทางออกแล้วเหรอ ว้าวอุ้ยเจอศพคนออกมาก็เจอศพคนเลย อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เราผจญภัยไปหลายที่เลยนะครับได้ของดีๆมาเพียบเลยนะ ทั้ง ธนูเสริมกำลังแล้วก็ครอสโบว์ด้วยนะครับแล้วก็ได้ขวานใหญ่มาตั้งสองอันแนวรอบนี้คุ้มนะครับไปดูผจญภัยรอบเดียวได้ของมาเพียบเลยนะครับต้องไปหาที่ผจญภัยกันใหม่นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามารับชมนะครับผมถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์พี่หมีด้วยนะครับผม ตอนนี้พี่หมีมีผู้ติดตามห้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับพี่หมีดีใจมากเลยอ่ามีกำลังใจที่จะทำต่อไปอีกเยอะเลยนะครับผมพี่หมีก็จะพยายามทำคลิปดีๆคลิปสนุกๆมาให้ได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย